มากินข้าวแม่ค้าพ่อค้า
มีคนแอบดูอ่ะ มันกลัวอย่างเดียวแต่ว่าสายตา มันสิดีสายตาคอย แซบได้นะถ้าจะวัดสายตานี่เรียบร้อยเลยเด้อเนาะ
ผักถุง
แบบ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ยำทะเลใช่ไหมปั๊ม ยำทะเลร้านนี้เด็ดมากค่ะบุญแล้ว วันนี้คือหนูนาไม่ได้เอาไมค์มาแล้วก็เสียงอาจจะดังสักหน่อยหนึ่งดู ดังแท้ๆ วันนี้เสียงอาจจะดังสักหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆเด้อเพราะว่าหนูนาถ่ายที่ร้านกาแฟหนูนานี่แหละจ้ะ เดี๋ยวรอพักก่อนเราจะซื้อพักข้างร้านนี่แหละ สมปีซีซะนี่ เป็นถุงเลยจ้ะ โอ้โอ้เลย มาเดี๋ยวให้เรานั่งกันเลยมาแต่เราพอดีเป๊ะเลยว่ะ นู่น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 ปั๊ม ตอนนั้นไงสีเขียวนู่นไง อยากถ่ายคลิปเพื่อนๆ แสงอาจจะแบบ ได้อยู่ใช่ไหม ดูลูกค้าให้เด้อข้างหลังอะ บอกเพื่อนๆน่ะล่ะ วางไว้ก่อน
มากินข้าวแม่ค้าพ่อค้า
มีคนแอบดูอ่ะ
เสียจากวันนั้นไหมหนูนา
อุ้ยเหมือนเดิมเลยยายอร่อยว่ะ แซ่บเหมือนเดิม เฮ้ยอย่าบังสิ ไปรับน้ำออกด้วย แยกกันกินมันจะแซ่บ มือนี่เกะกะเนาะ อยากถ่ายคลิปนานแล้วแหละแต่หนูนา นี่แหละถ่ายอยู่นี่แหละง่ายดี อันนี้ชุดที่เติม ผักหนึ่งถุงนี่กินสองคนมื้อนั้น ยำทะเล แซ่บถึงซวง มะเขือเทศข่อยก็มัก แต่ช้อนมันกลัวอย่างเดียวแต่ว่าสายตา
ง่ายๆครับ
มันสิดีสายตาคอย แซบได้นะถ้าตะวัดสายตานี่เรียบร้อยเลยเด้อเนาะ
ถือว่าแม่อะไรนะความ
ทุกอย่างก็จบอ่ะ อร่อย
ตาโลกเปลี่ยนนะ
ปลาหมึก กุ้ง
ตากันโลกเปลี่ยนทันทีเลยนะ
อร่อย จริงมันแสบมากแสบสวงแล้วยายเตี้ยทำแสบสวงด้วยนะ
นั่นแหละกินยำมาม่า ดีดไปนะ
ตุ๊บ
ดีนะเนี่ยดีดเข้าเปลือกตาดูเนี้ย
ดีนะ
ดี นั่นเลยบอกยังกินต่อเลยนะบอกไม่ไหวแล้วบอกดีดเข้าตาแล้ว
รู้งี้ดิทั้งนานเลยนะเว้ยเอกเนาะ
กินต่อเลย
กินไม่พูดไม่จาเลยนะ อร่อยเหรอ
หิว
คุยสักหน่อยเถอะ แซ่บแท้ๆเพื่อน กลัวอย่างเดียวกลัวมันตะวัดใส่ตานี่นะ
เบรกได้ที่ไหนแล้วถ้าเบรกปุ๊บเดี๋ยวขาดทุนเนาะ
แซ่บ
ผักตรงนี้ไม่อาจจะเหลือได้
กินอะไรมันยังไม่อยู่มันเข้ากันด้วยนะ พัก แบบ
เดี๋ยวปีใหม่จะทำยำไข่เยี่ยวม้าให้กินกินไหม
ไม่เคยกินไข่เยี่ยวม้าเอาตรงๆนะไม่เคยกินไข่เยี่ยวม้าเลยมันเป็นยังไง
เขาไม่กินดิบ
แล้วจะติดใจ
ไม่ถ้าเขาไม่กิน
ต้มก่อนก็ได้ถ้าไม่กินดิบอะ
ดิบ ต้มก่อน
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
มันแลดิบนะที่ว่ากินกันอ่ะ
หนูรู้สึกว่าเคยเนี่ยมันคาวอ่ะ
ต้องต้มก่อน
เออ ไม่ชอบด้วยเนี่ยรู้สึกเหมือนมันเหม็นคาว
กินมันเป็นเอกลักษณ์มันเนี่ย เหม็นเหม็นนั่นแหละ
ถ้าเอาเยี่ยวม้ามาดองว่ามันถึงเขาเรียกไข่เยี่ยวม้า
แซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> ดูหน้าร้านให้ด้วยลูกค้ามาเปล่า มืด หันหน้าทางนี้มืด สลัด ชอบมากเลยมันเข้ากันเพื่อนๆพักสลัดเนี่ย อันนี้เราโอ้ยบ่ายโมงกินได้อยู่เพราะว่าหนูนาลดความอ้วนเนาะ จริง เนี่ยหัวเราะแบบนี้อย่าไปหาหัวเราะให้ใครฟังนะ ปั๊ม โดนโต๊ะ รถอย่างเยอะเลยเนาะ เสียงนี่ซัมมาปีกีกะเลย ทีละคนนะคะแต่ตวัดสายตาจริงๆนะ ทีละคน เดี๋ยวโม้เราเพื่อนๆไม่ได้โม้นะ ใส่ไปเลยมันนั่นมัน เป็นกินกุ้งยัง ต้องทีละคิวนะ ช่างมันช่างมันช่างมัน ใช้น้ำกันเนี่ยมันเยอะเกิน ลืมบอกยายเตี้ยเนาะเอาแค่ แต่มันก็จะขาดคู่อย่างว่าแหละ <laughs> เพราะว่าเอามาหนึ่งเอาซ่อมหนึ่งแล้วซ่อมสอง แย่งกันกินเพื่อนๆอร่อย เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ทำอะไรมือมันเก้งก้างเนาะ
เอาก่อนเลย <laughs> นะ
หอมใหญ่เนาะ กินนม หอมแค่ อร่อย หมดแล้วแท้เพื่อนๆเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ ถุงหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะ พอแล้วหนูนาที่อิ่มแล้ว คำเดียว เดี๋ยวมันจะแน่นเกินไปลดความอ้วน ตัดคลิปก่อน หนูนาที่ลาแล้วจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อไปด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า